หนึ่งเดียวในวงการเนื้อแดงแรงฤทธิ์ พระสมเด็จรัศมีปี สองพันห้าร้อยสาม หลวงพ่อสาครวัดหนองกรับเป็นคนสร้างเป็นครั้งแรกในชีวิตของท่านถวายให้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกเดี่ยวนานถึงแปดปี จากนั้นท่านจึงนำกลับมาปลุกเสกอีกนานจนเป็นที่พอใจแล้ว จึงแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่านนำไปบูชาติดตัวกัน และก็ได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์สูงมากๆ พระรุ่นนี้สร้างจากเนื้อดินเจ็ดโป่ง โป่งผสมผงใบลานส่วนใหญ่จะเป็นพระสีดำครับ มีสีผ่านสองสีในองค์เดียวกันบ้างจากการเผา และที่หายากที่สุดก็สีแดงนี้เลยครับ คนในอดีตเล่ากันว่าพระสมเด็จรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลวงพ่อสาครตั้งใจสร้างมากๆ เพราะนอกจากเป็นพระรุ่นแรกที่สร้างแล้ว ยังตั้งใจทำให้ดีที่สุด เพื่อให้คนที่นำไปบูชาเกิดผลจริง และก็เป็นพระที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านเป็นอย่างมาก ดีทุกทางเลยครับ เรื่องเมตตามหานิยมทำมาค้าขายก็โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ เรื่องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยก็มั่นใจครั้งเดียวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องคงกระพันชาตรีก็โด่งดังจนเป็นที่ประจักษ์มาแล้วในอดีต